สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะพาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทอง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัว Market Update กันก่อนครับ เมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ราคาทองคำมีการปรับลดลงมา 12.35 เหรียญครับ ลงมาบริเวณต่ำกว่าบริเวณ 1,730 เหรียญครับ ลงมาปิดบริเวณ 1,727 เหรียญ เนื่องจากว่าราคาทองคำมีการปรับฐานอีกครั้งครับ เนื่องจากว่าไอตัวค่าเงินลีราครับที่ประธานาธิบดีของตุรกีมีการไล่ ประธานธนาคารกลางออกนั่นเองครับทำให้นักลงทุนมีการกลัววิกฤตของตุรกีเข้าซื้อสินทรัพย์ของตัวสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างบอนด์แล้วก็ทองคำครับช่วงวันก่อนทำให้ราคาทองคำทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,735 เหรียญครับแล้วก็วันนี้ก็เลยมีการปรับตัวย่อลงมาสอดคล้องกับดาวโจนส์ครับปรับตัวลง308 จุดครับ มาปิดบริเวณ 32,423 จุดครับเนื่องจากว่านักลงทุนกลัวการระบาดของโควิด ในรอบโลกนะครับเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นตัวของสหรัฐเองที่มีผู้ติดเชื้อราวๆ 6,000 คนแล้วก็ฝั่งของยุโรปไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์ของเยอรมันแล้วก็ การผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นจากฝั่งฝรั่งเศสที่ 20,000 คนต่อวันครับฉะนั้นนักลงทุนมีการกลัวโควิดที่จะระบาดรอบ 3 ก็เลยมีการเทขายหุ้นครับทำให้ดาวโจนส์ปรับลงราวๆ300 จุดแล้วก็ตรงกันข้ามครับทางฝั่งของค่าเงินบาทก็เมื่อวานนี้ก็มีการ ปิดตัวครับอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นหรือปรับขึ้น 0.11 ขึ้นมาปิดบริเวณ 31 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ครับตรงนี้ครับบ่งบอกว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเงินเฟ้อของสหรัฐที่มีการโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับสิ่งที่สำคัญเลยครับก็คือตัวของ SPDR พี่ใหญ่ที่ถือครองทองคำมากที่สุดในโลกครับ ล่าสุดครับเมื่อคืนนี้ก็มีการเทออกมาราวๆ 6.42 ตันครับ แล้วก็ปัจจุบันมีการถือครองของ SPDR ทั้งหมดที่ 1,045 ตันนั่นเองครับฉะนั้นครับต้องมาดูครับว่านัยยะการเทขายทองคำของ SPDR นะครับจะส่งผลถึง ความกังวลของนักลงทุนอย่างไรหรือไม่ต่อไปครับต่อไปครับก็ไปดูภาพรวมกันบ้างครับก็ภาพรวมทองคำครับก็ยังมีการไซด์เวย์ในกรอบบริเวณ 1,720 เหรียญถึงบริเวณ 1,755 เหรียญครับ เนื่องจากว่าราคาทองคำยังก็ไม่มีปัจจัยที่จะหนุนให้ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับฉะนั้น ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาราคาทองคำก็มีการไซด์เวย์ครับ ฉะนั้นต้องติดตามมุมมองคืนนี้ครับว่าเฟดจะมีมุมมองต่อกระทรวงการคลังอย่างไรที่แถลงการต่อ สภาของสหรัฐครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับก็คือสิ่งที่ผมจะเน้นย้ำก็คือให้นักลงทุนครับติดตามตัวของบอนด์ยิลด์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เงินเฟ้อครับเนื่องจากว่า2ปัจจัยดังกล่าว ที่ล่าสุดนะครับไบเดนบอกว่า 1.9 ล้านล้านเนี่ยไม่พอซะแล้ว ฉะนั้นอาจจะมีการดันแพ็กเกจใหม่ที่มีมูลค่า 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจะให้ฟื้นเร็ว และสหรัฐจะได้แข่งขันกับจีนได้ฉะนั้นไอ้3ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับที่มีแนวโน้มที่ไบเดนจะ ดันเข้าสภานะครับ จะทำให้ตัวของเงินเฟ้อและบอนด์ยิลด์เนี่ยปรับขึ้นค่อนข้างแรง ฉะนั้น ไอ้ตัวเงินเฟ้อนี่ครับจะเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองครับเนื่องจากดอลลาร์นั้นแข็งค่า ฉะนั้นนักลงทุนต้องมาดูนะครับว่าไบเดนจะผลักจริงหรือไม่แล้วจะผ่านหรือเปล่า หากผ่านเนี่ยครับเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองระยะยาวแน่นอนครับ ต่อไปครับก็ไปดูครับว่าองค์การอนามัยโลกครับ WHO มีการเตือนครับการแพร่ระบาดของโควิดรอบใหม่ ก็องค์การอนามัยโลกครับมีความแสดงความกังวลเนื่องจากว่ามีการกลายพันธุ์ใน สหรัฐครับทำให้สหรัฐปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อใน 21 รัฐเนี่ยครับราวๆ 6,000 คนต่อวัน แล้วก็สอดคล้องกับตัวของเยอรมันครับที่มีการล็อกดาวน์ อีก 1 เดือนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับก็คือ ตัวของฝรั่งเศสเองก็มีผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยราวๆ 20,000 คนต่อวัน ผลกระทบของโควิดรอบที่3นะครับก็ เมื่อคืนนี้ครับราคาน้ำมันก็ปรับลงราวๆ 6 เหรียญต่อบาร์เรลครับต่ำกว่า70 เหรียญต่อบาร์เรลอีกแล้วครับเนื่องจากว่ามีความกังวลที่โควิดกำลังจะแพร่ระบาดรอบ3ฉะนั้นต้องมาดูครับว่ารอบ3จะสามารถ กินเศรษฐกิจของทั่วโลกได้มากน้อยเพียงใดและประเทศใดจะฟื้นได้รวดเร็วครับต่อไปครับก็ไปดูครับว่าความตึงเครียดระหว่างของ สหภาพยุโรปกับจีนครับล่าสุดตัวสหภาพยุโรปก็ออกมาคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ 4 เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนครับเนื่องจากว่ามีการพัวพันกับสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์นั่นเองครับปัจจุบันทำให้สหภาพยุโรปกับจีนมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดมากสุด การคว่ำบาตรดังกล่าวนี้ครับเป็นการคว่ำบาตรในรอบ 32 ปีเลยครับ ถือว่านานพอสมควรนะครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าการกดดัน จีนนะครับจากฝั่งยุโรปเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อจีนได้มากน้อยเพียงใดครับทางฝั่งเอเชียนะครับก็มีการรวมตัวกันแล้วครับที่จะ ผนึกกำลัง ต่อสู้กับสหรัฐครับในเชิงภาคเศรษฐกิจนะครับ ก็คือจีนกับรัสเซียนะครับมีการร่วมมือกัน ผนึกกำลังจัดตั้งกลุ่มที่ชื่อว่าควอดครับมีการสกัดอำนาจจากฝั่ง สหรัฐอเมริกาครับโดย ข้อตกลงระหว่างรัสเซียกับจีนเนี่ยมีขึ้นหลังจากว่ารัฐมนตรีประชุมต่างประเทศนะครับมีประชุมกลุ่มควอดครับ ได้แก่4ประเทศก็คือสหรัฐญี่ปุ่นออสเตรเลียและอินเดียครับฉะนั้นครับเห็นไหมครับว่า4ประเทศที่จะมีการต่อกรกันก็คือญี่ปุ่น สหรัฐอินเดียออสเตรเลียและก็อินเดียนะครับ จะร่วมมือจัดการหรือว่ากดดันรัสเซียฉะนั้นรัสเซียกับจีนเนี่ยก็จะมีการตอบโต้กันมาติดตามดูครับว่าเหตุดังกล่าวทางการเมืองครับจะมีผลมากน้อยอย่างไรต่อเศรษฐกิจต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับทองคำก็ยังไม่ได้เคลื่อนตัวมากนักนะครับ และยัง เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะครับการลงทุนเนี่ยก็ อาจจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่ามัน เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย การจะเข้าออเดอร์นะฮะ หรือขาย นะจะเข้าซื้อหรือขายเนี่ยนะครับควรจะ รอจังหวะ ตามกรอบนะครับเพราะว่าเรา มองดูแล้วว่าการดิดตัวขึ้นก็ยังทำได้ไม่มากนะฮะในขณะที่การ ย่อตัวหรืออ่อนตัวลงก็ ยังทำได้น้อยเช่นกันนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นรูปแบบที่เป็นไซด์เวย์นะครับที่ก่อนหน้านี้เราเคยที่ บอกไว้นะฮะหลังจากที่มัน ไม่สามารถที่จะยืน 1,750 เหรียญได้เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้มุมมองของทองคำนั้นมัน น่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นไซด์เวย์นะครับนะแต่เนื่องจากว่าการ ที่ราคาทองคำเนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเนี่ยก็คาดว่า ถ้าเราเล่นในกรอบระยะสั้นๆเนี่ยนะฮะตามกรอบแนวรับกับแนวต้านเนี่ยคาดว่าน่าจะทำกำไรได้อยู่นะครับนะเพียงแต่ว่า อาจจะทำได้ไม่มากนะฮะเพราะว่า เนื่องจากว่าจังหวะการเข้าแล้วก็การออกของออเดอร์เนี่ยอาจจะ ค่อนข้างจะ ลำบากกันนะคือพูดง่ายว่าเข้าได้ง่ายแต่ว่าออกจะออกยากนิดนึงครับดังนั้นเนี่ย อาจจะต้องรอแนวรับกับแนวต้านให้มาถึงก่อนจริงๆนะฮะเราค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันนะครับในช่วงนี้นะฮะทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูในมุมมองของทองคำนะครับ ผมอยากให้ดูค่าเงินดอลลาร์ก่อนนะฮะ สกุลเงินดอลลาร์นะฮะ หลังจากที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะฮะว่า ดอลลาร์เนี่ยมัน ยังแข็งค่าได้อีกนะครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยนะมันก็ยังไปได้ไม่ถึงเป้าหมาย เท่าที่ควรนะครับนะเรามองเป้าหมายไว้ที่ ระดับ 92.9 ถึง 93.2 ประมาณนี้นะครับนะ ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ยมันสามารถที่จะขยับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยจะส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นมัน แข็งค่าขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ นะครับ แล้วก็รวมไปถึง อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ สองอย่างนี้นะครับมันจะเป็นตัวกดดันราคาทองคำนะครับไม่ให้ราคาทองคำนั้นดีดตัวขึ้นสูง นะฮะก็คือพูดง่ายว่ามันจะกดดันราคาทองคำอยู่ในช่วงนี้นะครับดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะฮะเราจะเห็นราคาทองคำนั้นจะยังดีดตัวได้ไม่ไกลนะครับ มาดูกราฟของทองคำกันนะครับ ทองคำนะฮะในช่วง สัปดาห์นี้นะครับพูดง่ายๆเลยในช่วงสัปดาห์นี้เราจะเห็นราคาทองคำนั้น จะโดนแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์ ที่ผมให้ดูภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ราคาทองคำนั้นมันเกิดการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับ การย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาเนี่ยนะครับ ก็มองว่า แนวรับเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆบริเวณ 1,719 เหรียญนะครับไปจนถึง 1,709 เหรียญนะครับซึ่ง บริเวณดังกล่าวเนี่ย ก็น่าจะเป็น จุด เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับดังนั้น นักทุนอาจ จะรอเป้าหมายให้ราคามัน อ่อนตัวลงมาที่เป้าหมายก่อนนะครับ 1,719 ถึง 1,709 เหรียญเนี่ยนะถ้ามากรอบแนวเนี้ยนะฮะเราค่อยพิจารณา ทยอยเข้าซื้อนะครับนะ ในกรณีถ้า แนวต้านนะครับนะถ้าราคามีการดีดตัวขึ้นนะเข้าหาแนวต้านเนี่ยนะครับบริเวณ 1,740 ถึง 1,750 เนี่ยบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็ยังมองว่าเป็น แนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับนะประกอบกับสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ยนะก็น่าจะเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำนั้นยังดีดตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับดังนั้น สถานะที่มีกำไรก็อาจจะต้องไปรอปิด ตามกรอบแนวต้านนะครับนะส่วนใครที่จะเข้าซื้อนะครับก็แนะนำว่ารอให้ราคานั้นเกิดการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับ นะก็เชื่อว่า ราคาทองคำน่าจะ แกว่งตัวอยู่ในกรอบในลักษณะแบบนี้ต่อไปนะครับคือ เป็นการแกว่งตัวในกรอบแคบๆต่อไปนะฮะก็ นักทุนก็อาจจะต้องเก็งกำไรตามกรอบนี้ไปนะครับในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นั้นนะครับภาพรวมเนี่ย นะก็ยัง เคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยทั้งเส้นค่าเฉลี่ยระยะ ยาวแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับโดยเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับ บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเนี่ยนะครับ จะอยู่บริเวณ 1,730 นะฮะแล้วก็ 1,737 นะครับนะถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะฮะก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 25,500 บาทนะครับนะแล้วก็ ไปจนถึง 25,600 บาทนะครับนะก็อันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านของทองคำ 96.5 นะครับ ในขณะที่แนวรับเนี่ยนะฮะแนวรับก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 25,230 บาทนะครับไปจนถึง 25,100 บาทนะอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับของทองคำ 96.5 นะครับนะ ก็ใครที่จะ เข้าซื้อนะครับแนะนำ ให้รอสักนิดหนึ่งนะครับให้ราคานั้นมีการย่อตัวหรือ พักตัวลงมาให้ลึกกว่านี้นะครับนะก็ให้ นักลงทุนเนี่ยพิจารณาตามกรอบที่เราให้ไว้นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณนะครับนะก็เชื่อว่าบริเวณดังกล่าวนะฮะแนวรับดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด้งให้เราทำกำไรได้นะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับนะ วัน พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ ไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทาง แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะนักลงทุนยังคงต้อง ติดตามในเรื่องของปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยข่าวสารนะครับหรือว่าวันนี้จะมีตัวเลขหรือปัจจัยข่าวสารอะไรบ้างนะครับฝากคุณชลันทรนะครับในเรื่องของตัวเลขแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับ เดี๋ยวไปดูว่าค่ำคืนนี้มีโอกาสตัวเลข 2 ตัวด้วยกันครับ คือ ช่วงเวลา 19:30 น.ครับมีประกาศตัวเลขสินค้าคงทนครับคาดการณ์อยู่ที่ 0.7% และช่วงเวลา 20:45 น.ครับมีประกาศตัวเลขดัชนีฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคโรงงานคาดการณ์อยู่ที่ 59.6% ครับ สิ่งที่สำคัญก็คือค่ำคืนนี้คือตัวเลขสินค้าคงทนครับ หากตัวเลขออกมาดีกว่าคาดการณ์ก็หรือว่าต่ำกว่า 0.7% เนี่ยเป็นผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับก็ทำให้ ตัวดอลลาร์นั้นแข็งค่าอีกครั้งเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองนั่นเองครับหากตัวเลขออกมาน้อยกว่า 0.7 ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำต่อไปครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ